อีเวนต์ใหม่สวยเหมือนกันนะครับเนี่ย โอ้สวยเหมือนกันนะเนี่ย โหน่าไปเหมือนกัน โอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Roblox อยู่กับช่องกัน Channel อยู่กับ map ที่ชื่อว่า Pet Simulator X ใช่ครับ อยู่กับ Pet Simulator X กันอีกแล้วนะ ซึ่งมันอัปเดตอยู่แล้วครับ มันอัปเดตแล้ว แต่เมื่อคืนดันหลับก่อนนะ ลืมเลย ลืมทัวร์อัปเดตเลย ใช่ครับ นี่นะ อัปเดตแล้วผมนะครับ เขาบอกว่าจะมี quest ได้ทำไหมนะ แล้วก็เป็นโซนนะครับ อีเวนต์นะ summer ครับ นี่ สวยเหมือนกันเนี่ย เหมือนทะเลเลย นี่ครับ อีเวนต์ summer นะ แล้วก็จะมี quest ให้พวกเราทำด้วยนะ ผมได้ แบบทำ quest หลังไมค์ไปแล้ว ตอนนี้ถึง quest ที่8นะ ยังทำไม่ได้เลย เนี่ยประมาณนี้นะครับ ผมทำไม่ได้เยอะอยู่นะ เปิดไข่ noodle ได้ด้วย รวมได้เหรอ โอเค เราไปกันเลยแล้วกันนะ เอา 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 อ๋อ ผมลืมครับ โอเค เรามากันแล้วนะ ทางเข้าเมื่อกี้ครับ นี่เราเข้ามาแล้ว เป็นประมาณนี้ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็เข้ามานะ แล้วก็จะเจอกับพวกสมบัตินะที่พังแบบชิวๆนะ เนี่ยกล่องชิวๆ มีคนเริ่มพังกันไปแล้วนะ แล้วก็จะได้เงินครับ แล้วก็ผมก็ปลดล็อกไปหมดแล้วนะ นี่เหลือแค่กล่องอันนี้ผมก็ ตีได้ละ ชิวๆนะ หยดละเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะ คนแต่พังนานอะ พังโคตรนานเลย พังแบบนานมาก แล้วมีอีกที่หนึ่งนะเดี๋ยวเราจะไปสุ่มกันเลย ตรงนี้ครับ ไม่เคยได้ตัวใหญ่สักครั้งเลย ตรงนี้ใช่ไหม ผมสุ่มแบบนี้ไปเลยแล้วกันนะ ไปเรื่อยๆครับ ลืมเปิด music ปิด music ด้วยกัน ผมปิด music ดีกว่าครับ ตัวอะไรวะนะมี legend นะครับ legendary นะ มีอีกไหมอ่ะ เราส่งไปเรื่อยๆนะ ผมพลาดอัปเดตเก่าไปนะอัปเดต Dog World นะครับมาทัวร์เลย และเขาบอกว่านะครับตรง Dog World นะมีโซนมาครับ ตรงนี้นะ5 trillion เขาบอกว่ามีใช้5 trillion ในการปลดล็อกนะผมเคยไปดูมานะ Thanks for watching นะ Thanks for watching อะรู้จักใช่ไหม เคยดูกันใช่ปะทุกคนผมรู้นะ เห็นปะ ผมมีแค่900ที่ billion ผลไม้คือแบบ มาเราพังเจ้านี่ดีกว่า โอ้โห ไม่น่าจะพังนะน่าจะพังไม่ได้ โอ้โหพังยากมากอันนี้ได้ อันนี้พอได้อยู่ ผมจะลองเก็บผลไม้ดูนะครับเฮ้ยเหมือนฟุตจะมีเยอะขึ้นนะเฮ้ยเหมือนฟุตมีเยอะขึ้นจริงๆนะเนี่ย ไม่รู้เยอะจริงหรือเปล่านะแต่ว่ามันก็ยังน้อยอยู่ดีอะ ฟุตผมมันก็ยังน้อยอยู่นะเนี่ย ตรงนี้นะเป็นที่ฟาร์ม gem นะแต่ว่ามันก็เหมือนจะ nerf แล้วแหละ มันมีหลายแบบ รับได้25เลยเหรอ มีไข่อันนี้ด้วยทำ100 quest 100 quest exclusive ครับอันนี้เป็น exclusive นะไม่มีคนได้เลยเหรออุ้ยน่าจะแพงน่าดูเนี่ย ได้ดูแบ็คละ โอเคมีผลไม้อีกนะตรงนั้นครับ อีกผลหนึ่ง เก็บ ผลไม้สับปะรด อีกอย่ามาเก็บต่อ เฮ้ยวันนี้ผลไม้เยอะดี เฮ้ยดีนะ วันนี้มันผลไม้มันเพิ่มขึ้นแปลกๆเหมือนมีคนพังกล่องสมบัติไปเยอะแล้วอะ เดี๋ยวเราไปโซนอื่นบ้างแคทวอลยิ่งมีเลย เฮ้ยแอปเปิ้ลบ้าง ผมจะเก็บไปเรื่อยๆนะ เอาสัก10 ผลไหม10 ผลได้ <laughs> มันเยอะเกินไปหรือเปล่า10 ผล ตรงนี้อีกอันนึง โอเคเราไปอีกโซนหนึ่งเลยแล้วกันเป็นโซนอะไรวะแคทวอลใช่ไหม โคตรเยอะ มี4 ชั่วโมงใน Pet Simulator จะได้ลงต่อไหมเนี่ยผมก็ไม่รู้นะ คือมันฟาร์มยากมากครับผมไปถึง Pixel World นะผมฟาร์มหลังไม้ถึง Pixel World นะ แล้วมันฟาร์มยากมากเลยแบบไม่ขอใครอะ ไม่มีกล่องออกมาเลย ตอนที่มันเขาบอกว่าตอนที่มันเพิ่งอัปเดตนะครับมันจะตีง่ายนะนี่ไงนี่ไง เก็บผลไม้ก่อน ผมมาเราจะสุ่มหลังไมค์ครับ สุ่มไปเรื่อยๆจนกว่าเงินผมจะหมดนะ แล้วผมนะครับจะมาดูกันว่าผมจะได้ไหมนะโปรดติดตามกันด้วยนะครับ ประมาณนี้เลย มี part 2ด้วยเหรอ มี part 2นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะ แต่ว่า ก่อนที่ผมจะปิดคลิปนะครับ ผมมาสุ่มให้ดูกันก่อนเลย อ้าวก็ไม่รู้ครับว่าจะได้ไหมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะทุกคน บาย อย่าลืมกดติดตามมาด้วยล่ะ